ถ้ามัน งามกว่านี้คืออีติ่มอยู่เนาะ วันนี้คืออีติ่ม
เอาแล้วนะคะ เริ่มมีประชาชนนะคะ มาดูแม่คะนิ้งกันแล้วค่ะ หนาวไหมลูกหนาวไหม
เมื่อวานก็ลง
เนอะ เมื่อวานนี้ก็ลงเช่นกันนะคะ เห็นมีน้องเขาบอกว่าอยู่ที่กองฟางบริเวณบ้านนาว่านะคะขาวโพลนเต็มไปหมดเลย ซึ่งเมื่อวานดิฉันไม่ได้มาดูค่ะ เมื่อวานอยู่ที่ 9 องศาค่ะ จะอุ่นกว่านี้นะคะ นิดนึงค่ะ ยังมาเร็ว น่ากว่า
แล้วต้องมองให้ดีเนาะ ถามเธอบ้านเดี๋ยวเมื่อวานนี่เอ็มไทยนะแล้วทีนี้กล้องของบดีนะเอ็มอีแม่มาได้ไหมลูกเอ้ย
หายเอ้ยเขาน่ะปรารถนาหาย
ในอนาคตตัวอาจอยู่บ่ได้เห็นอีกไหมนะคะตัว
เออ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บริเวณทุ่งนาบ้านนาพระใกล้กับบ้านนาพึงนะคะ เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งค่ะ หรือว่าแม่คะนิ้งค่ะ นี่นะคะ อุณหภูมิของเช้าวันนี้อยู่ที่ประมาณ 8 องศานะคะ นะคะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ นี่ค่ะ
ถ้ามันงามกว่านี้คืออีติ่มอยู่เนาะ วันนี้คืออีติ่ม นี่ก็มือแข็งหมดแล้ว
ตอนนี้คนถ่ายมือแข็งหมดแล้ว ตรงนี้นะคะ เราจะซูมดูกันนะคะ เห็นไหมคะ แม่คะนิ้งนะคะ ที่บ้านนาพึงค่ะ ตอนนี้นะคะ มันจะจับอยู่บน หญ้าแห้งๆ แล้วก็เศษฟางข้าวแห้งนะคะ